สวัสดีค่ะนักเรียนป.6 ทุกคนวันนี้เรียนกับครูหนิงนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะเราจะมาเรียนกันเรื่องสารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของร่างกายนะคะวันนี้ใครกินข้าวแล้วมาดูรูปภาพอาหารตัวอย่างที่คุณครูเปิดให้ดูนะคะแกงจืดเต้าหู้หมูสับยำวุ้นเส้นปลาทอดต้มยำกุ้งผัดผักรวมมิตรต้มข่าไก่น้ำพริกปลาทูข้าวผัดแล้วก็แกงเขียวหวานไก่ค่ะทั้งหมดที่คุณครูพูดมานั่นคืออาหารนะคะอาหารก็คือสิ่งที่เรารับประทานเข้าไปในร่างกายได้อย่างปลอดภัยแล้วก็มีประโยชน์ด้วยสิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเราจะเรียกว่าอาหารนะคะทีนี้ในอาหารก็จะมีสารอาหารต่างๆที่จำเป็นเดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะที่เราเรียนไปแล้วนะคะอาหารหลัก5หมู่ค่ะถ้าใครจำได้คุณครูให้ร้องเพลงด้วยแต่ละท่อนตรงเป๊ะกับ PowerPoint นี้เลยนะคะอาหารหลัก5หมู่ของไทยทุกคนจำไว้อย่าได้แปรผันหมู่1คือเนื้อนมไข่ถั่วเมล็ดช่วยให้เติบโตแข็งขันค่ะหมู่2ข้าวแป้งเผือกมันและน้ำตาลจะให้พลังพลังในที่นี้ก็คือพลังงานนั่นเองค่ะหมู่3คือผักต่างๆสารอาหารมากมายกินเป็นอาจินหมู่4คือผลไม้สีเขียวเหลืองบ้างมีวิตามินสุดท้ายค่ะหมู่5อย่าได้ลืมกินไขมันทั้งสิ้นอบอุ่นร่างกายเรามาดูกันนะคะจากที่คุณครูร้องไปเมื่อตะกี้นี้ที่คุณครูท่องให้ฟังนะคะในอาหารแต่ละชนิดจะมีสารอาหารประเภทต่างๆค่ะสารอาหารมีทั้งหมด6ประเภทด้วยกันอันดับแรกน้ำค่ะ2โปรตีนโปรตีนคือสารอาหารที่ได้จากเนื้อนมไข่นั่นเองนะคะ3ค่ะคาร์โบไฮเดรตคาร์โบไฮเดรตคือสารอาหารที่ได้จากข้าวน้ำตาลแป้งนะคะ4ค่ะเกลือแร่ค่ะงงกุ้งคืออะไรกุ้งเนื้อกุ้งที่เรากินนะคะมีโปรตีนและนอกจากนั้นยังมีเกลือแร่ต่างๆด้วยนะคะต่อไปค่ะชนิดที่5วิตามินค่ะเราจะพบมากในผักและผลไม้นะคะมากๆเลยก็คือในอาหารที่เป็นผลไม้นั่นเองและสุดท้ายค่ะ6ไขมันทั้งสิ้นอบอุ่นร่างกายไขมันได้จากอาหารชนิดต่างๆที่มีไขมันอยู่นะคะส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อสัตว์ค่ะแล้วก็นมแล้วก็น้ำมันพืชอะไรอย่างนี้นะคะไขมันที่ได้จากพืชนะคะเรามาลองดูคลิปนี้กันนะคะ เอาละค่ะ เมื่อกี้นี้ที่เราดูไปนะคะ สารอาหารแบ่งทั้งหมด 6 ประเภทค่ะ เป็นสารอาหารที่ให้พลังงานและไม่ให้พลังงานนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะ สารอาหารที่ให้พลังงานมีอะไรบ้าง 1 คาร์โบไฮเดรตค่ะ เป็นสารอาหารที่ให้พลังงานนะคะ ประโยชน์ของมันคือให้พลังงานแก่ร่างกาย เวลาที่เราเดินเราวิ่งเราใช้พลังงานจากคาร์โบไฮเดรตเป็นอันดับแรกนะคะ ที่ได้จากแป้งนั่นเองค่ะ ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย คาร์โบไฮเดรต 1 กรัมให้พลังงาน 4 กิโลแคลอรี่ค่ะ 2 นะคะ อาหารประเภทโปรตีน เป็นสารอาหารที่ให้พลังงานเช่นเดียวกันค่ะ สารอาหารประเภทโปรตีนนะคะ ประโยชน์ก็คือ สร้างเซลล์กล้ามเนื้อและเนื้อเยื่อกระดูก ใครที่เคยได้ยินบอกว่านักออกกำลังกาย นักกีฬานะคะ เวลาออกกำลังกายเสร็จเขาจะชอบดื่มเวย์หรือกินเนื้อสัตว์เยอะๆ เพราะว่าในอาหารพวกนี้มีโปรตีนที่เอาไว้ไปสร้างเซลล์กล้ามเนื้อแล้วก็กระดูกนั่นเองค่ะ ทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นนะคะ และใช้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ เวลาเราออกกำลังกายเนี่ย กล้ามเนื้อของเราจะเจ็บปวด นั่นคืออาการอักเสบหรืออาการที่ร่างกายของเราเริ่มสึกหรอนั่นเอง วิธีการที่บำรุงร่างกายให้ดีขึ้นก็คือการทานอาหารที่เป็นโปรตีนเพิ่มขึ้นนะคะ ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายค่ะ และสุดท้ายโปรตีน 1 กรัมให้พลังงาน 4 กิโลแคลอรี่ค่ะ 3 นะคะ สารอาหารประเภทไขมันค่ะ เป็นสารอาหารที่ให้พลังงานให้สูงด้วยนะคะ ประโยชน์ของเขาก็คือให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย เพราะฉะนั้นใครที่มีไขมันอยู่ในชั้นใต้ผิวหนังของเราเนี่ยเยอะๆ ก็จะช่วยให้เรารู้สึก อบอุ่นง่ายกว่าคนที่ มีไขมันน้อยนะคะ เรามาดูกันค่ะ เป็นตัวทำละลายวิตามิน A D E K นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิตามินคืออะไร และสุดท้ายนะคะ ไขมัน 1 กรัมให้พลังงาน 9 กิโลแคลอรี่ กินไขมัน 1 กรัมได้พลังงานสูงกว่าอาหารชนิดอื่นๆเลยนะคะ เขาบอกว่าโทษของไขมันถ้าร่างกายได้รับมากเกินไป อาจจะทำให้เกิดภาวะโรคอ้วนนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ สารอาหารประเภทวิตามิน เป็นสารอาหารที่ไม่ให้พลังงานนะคะ เรามาดูกันประโยชน์ของวิตามินคืออะไร 1 ช่วยควบคุมการทำงานของร่างกายให้ปกติค่ะ หมายความว่ายังไง การเดินการวิ่งหรือการส่งสัญญาณต่างๆที่เป็นระบบประสาทเนี่ย มีวิตามินและแร่ธาตุเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งนั้นเลยนะคะ ช่วยสร้างภูมิต้านทานโรคต่างๆค่ะ จะสังเกตเห็นที่เราได้ยินบ่อยๆ ทานวิตามินซีเยอะๆ จะทำให้ไม่เป็นไข้หวัด หรืออะไรแบบนี้นะคะ ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตและมีสุขภาพดีค่ะ วิตามินไม่ให้พลังงานนะคะนักเรียน ทีนี้เรามาดูกันค่ะ ประเภทของวิตามิน แบ่งออกเป็นวิตามินที่ละลายในน้ำและวิตามินที่ละลายในไขมันนะคะ เรามาดูอันแรกก่อน วิตามินที่ละลายในน้ำ อันแรกก็คือวิตามิน B1 B1 เขาบอกว่าช่วยให้กล้ามเนื้อทำงานได้ดี แล้วก็ป้องกันโรคเหน็บชาค่ะ ถ้าขาดวิตามิน B1 เราจะเป็นโรคเหน็บชานะคะ เหน็บชา วิตามิน B2 ค่ะ ป้องกันโรคปากนกกระจอก และก็การอักเสบที่ตาและปากค่ะ เน้นๆเลยก็คือป้องกันโรคปากนกกระจอก แล้วก็ลิ้นแตกตามัว อะไรแบบนี้ ถ้าเกิดร่างกายเราขาดนะคะ เราจะมีอาการแบบนี้ ลองเช็คตัวเองนะคะ เราเป็นปากนกกระจอกหรือเปล่า ในวิตามิน B2 เนี่ยจะอยู่ในไข่ ในผักนะคะ ใบเขียวต่างๆ ในตับ แล้วก็ในนมค่ะ ส่วนวิตามิน B1 เนี่ยเยอะๆเลย ฟักทอง ถั่วลันเตา ผักใบเขียว แล้วก็ปลานะคะ ต่อไปค่ะ ละลายในน้ำได้ ก็คือวิตามิน C นะคะ B1 B2 C ละลายในน้ำได้หมดเลยนะคะ ช่วยป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟันนะคะ แล้วก็ทำให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดีค่ะ หากพวกเราร่างกายขาดวิตามิน C เนี่ย เราจะเป็นเลือดออกตามไรฟัน สังเกตง่ายๆ เวลาแปรงฟันตอนเช้าเลือดออก หรือเวลาที่เรานั่งอยู่เฉยๆ หรือเรากินอาหารแค่กัดอาหารก็จะมีเลือดออกเหมือนในโฆษณายาสีฟันนะคะ อะไรแบบนี้ ถ้าเราขาดนะคะ ร่างกายเราขาดวิตามินซีก็จะทำให้เลือดออกตามไรฟันนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ วิตามินที่ละลายในไขมันนะคะ มันก็จะมีทั้งหมด 4 ตัวด้วยกัน A D E K เรามาดูกันค่ะ วิตามิน A นะคะ ช่วยบำรุงสายตาค่ะ พบมากเลยที่เราคุยกันบ่อยๆ ที่เราเคยได้ยินผู้ใหญ่เขาพูดกันตอนเด็กๆ กินผักบุ้งเยอะๆ ตาจะได้สวย เพราะว่าในผักบุ้งมีวิตามิน A นั่นเองนะคะ แล้วก็ผักผลไม้ที่มีสีส้ม สีเหลืองนะคะ จะมีวิตามิน A เยอะ หากขาดจะทำให้ผมร่วง ผิวหนังแห้ง เป็นสะเก็ดนั่นเองค่ะ ลองสังเกตตัวเองนะคะ ว่าร่างกายของเราขาดวิตามิน A หรือเปล่า 2 ค่ะ วิตามินดี ช่วยให้กระดูกและฟันแข็งแรง ถ้าขาดจะทำให้เป็นโรคกระดูกอ่อน แล้วก็ร่างกายเจริญเติบโตช้านะคะ พบในตับ ในเนย ในปลานะคะ วิตามินตัวต่อไปค่ะที่ละลายในไขมันนะคะ ก็จะเป็นวิตามิน E ช่วยควบคุมการทำงานของระบบสืบพันธุ์นะคะ หากขาดจะทำให้เป็นหมันหรือมีบุตรยากนะคะ ในอนาคตนะคะ นักเรียนถ้าเราเรียนตอนนี้ไม่ต้องตกใจนะ ในอนาคตเขาบอกถ้าร่างกายเราขาดแล้วก็สะสมเป็นระยะเวลานานๆนานๆอาจมีผลต่อการสืบพันธุ์ หรือการมีบุตรนั่นเอง สุดท้ายค่ะ วิตามิน K ค่ะ ช่วยควบคุมการทำงานของระบบในร่างกายเกี่ยวกับเลือดนะคะ ไม่ใช่สืบพันธุ์นะ คุณครูพูดผิดเมื่อกี้นี้ ช่วยให้เลือดแข็งตัวค่ะ ห้ามเลือด แล้วก็ ถ้าเราขาดวิตามินตัวนี้นะคะ เวลาที่เราเป็นแผลนะคะ เลือดก็จะไหลเรื่อยๆ ซิบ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  ไม่หยุดไหลสักที ส่วนใครที่ร่างกายไม่ได้ขาดวิตามินชนิดนี้ แล้วก็มีเกล็ดเลือดสูงเนี่ย เวลาเป็นแผลสักพักหนึ่งแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ ก็จะมีเหมือนเลือดมันแห้ง การที่เลือดแห้งเนี่ยแสดงว่าเรามีวิตามินเค แล้วก็มีเกล็ดเลือดอยู่ในระดับที่เหมาะสมนะคะ แผลปิดได้ไวค่ะ ต่อไปนะคะ สารอาหารประเภทเกลือแร่ค่ะ ไม่ให้พลังงานเช่นเดียวกันนะคะ ประโยชน์ก็คือช่วยควบคุมการทำงานของร่างกายให้ปกติค่ะ ชะลอความเสื่อมของร่างกาย แล้วก็เจริญเติบโตมีสุขภาพดีนั่นเอง ช่วยให้สวยปริ้งปรังนะคะ เกลือแร่ที่เราควรรู้จักค่ะ ตัวแรกแคลเซียม ประโยชน์ของมันก็คือกระดูกและฟันนะคะ ถ้าเราขาดนะคะ ทำให้เป็นโรคกระดูกอ่อน เมื่อกี้นี้ที่สอดคล้องกันอีกตัวหนึ่งก็คือวิตามินดีใช่ไหมคะ วิตามินดีช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันเช่นเดียวกันค่ะ ทำงานควบคู่กันนะคะ ต่อไปค่ะ ฟอสฟอรัสค่ะ ประโยชน์ก็คือร่วมกับแคลเซียม ทำหน้าที่ร่วมกับแคลเซียมเหมือนกัน ถ้าขาดก็จะคล้ายๆกับการขาดแคลเซียมเลย ต่อไปธาตุเหล็กค่ะ Fe นะคะ ธาตุเหล็กพบในตับ ในผักใบเขียว ขึ้นช่าย อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ไข่แดงค่ะ ประโยชน์ก็คือเป็นส่วนประกอบสำคัญของเม็ดเลือดของเรานะคะ ในเม็ดเลือดของเราเนี่ยจะมีธาตุเหล็กอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เคยได้กินตอนที่หมออนามัยเอามาแจกฟอสฟอรัส ธาตุเหล็กนะคะ กินเพื่อบำรุงเลือดของเราไม่ให้เลือดเราจางนั่นเองนะคะ ถ้าขาดเนี่ยเราจะเป็นโรคโลหิตจาง แล้วก็อ่อนเพลียง่ายนะคะ ต่อไป I ในที่นี้คือไอโอดีนพบในอาหารทะเลนะคะ ประโยชน์ก็คือควบคุมการเผาผลาญนะคะ ทำให้เกิดพลังงาน ถ้าขาดเราจะเป็นโรคคอพอก คอพอกนะคะ ต่อไปโซเดียมค่ะ โซเดียมก็พบในเกลือนะคะ ในเกลือเยอะเลย ประโยชน์นะคะ รักษาสมดุลของน้ำในร่างกายนะคะ รักษาสมดุลของ น้ำในเซลล์ด้วยนะคะทำให้ถ้าขาดเนี่ยทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย ความดันโลหิตต่ำแล้วก็เราจะเป็นตะคริวง่าย สุดท้ายค่ะฟลูออไรด์ประโยชน์ก็คือเป็นสารป้องกันฟันผุนะคะ เคลือบฟันให้ฟันเราไม่ผุง่ายนั่นเอง ถ้าเราขาดฟันเราก็จะผุง่ายค่ะ สุดท้ายค่ะ น้ำนะคะ สารอาหารประเภทน้ำไม่ให้พลังงานค่ะ แต่สำคัญกับร่างกายยังไง ถ้าเราขาดนะคะ แย่เลย ช่วยในการขับถ่ายของเสียค่ะ ใครดื่มน้ำน้อยๆ จะมีอาการท้องผูกนะคะ ถ้าเราไม่ดื่มน้ำนะคะ 2 ค่ะ เป็นส่วนประกอบของอวัยวะและส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยตามผิวของเราตามเซลล์ต่างๆของเรามีน้ำเป็นส่วนประกอบนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าร่างกายขาดน้ำนานๆ ร่างกายเราก็จะค่อยๆเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวแล้วก็ตายในที่สุดนั่นเองค่ะ และ 3 ค่ะ ช่วยลำเลียงสารอาหารในร่างกายนะคะ ควบคุมอุณหภูมิในร่างกายให้คงที่ค่ะ